สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มื้อนี้สาวเฉิ่มกะจับปลากับแม่ดำอยู่เนี่ยค่ะ สาเฮาเนี่ยแหละเนาะ
แม่น
ก็เลยนำมาเฮ็ดทอดนะคะ ปลานิลทอด ปลานิลน้อยเนาะค่ะ ทอดแล้วก็มีต้มยำพร้อม แซ่บๆเนาะค่ะ แล้วก็สิตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้ ต้มเห็ดขมเรียบร้อยละ ตำบักหุ่งแซ่บๆกันมาเนี่ยค่ะ พริกกำหนึ่งไปเลย พริก เตรียมมาอะไรใส่หมด กิน เข้าดัง
เลน
เลนใส่ไปค่ะ จักสามหน่วยสี่หน่วยก็ได้ เพราะว่ามักกินอยู่ บักกอกเนาะค่ะ บักกอกเขาใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง หนาว แป้งนัว
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
เดี๋ยวก่อน ลวกลงไป
มื้อหน้าก็สิต้มน้ำปลาร้าพี่น้องเบิ่งอยู่ พี่น้องเพิ่นขอมา
ปูเน่า
ว่ามันบ่ได้อยู่บ้านจักมื้อ แม่ก็เฮ็ดงานเรา ปูเน่าแล้วค่ะ
กินครับ
อันนี้เอากินเพราะว่าสาวเฉิ่มมักกินเนาะค่ะ บ่ค่อยได้ใส่นั่นหรอก เพราะว่ามันยังบ่มีปูยามนี้นะ อันนี้เฮาดองไว้ เฮาก็บ่ได้นอกไว้อีกเด้ ยามขายปูนะบอกพี่น้องอยู่ว่านอกไปในช่องฟรีซ แต่ว่ายามนี้นะสาวเฉิ่มบ่นอก บีบมะนาวน้อยหนึ่งก็เพราะว่าเพิ่นเปลือกแข็งมือ เพราะว่าบ่มักส้ม โอ้ กิน ขาดบ่ได้ก็แม่นตำบักหุ่งเนาะ งานใดงานนั่นพี่น้องดู
พริก
ตำบักหุ่งบ้านสาวเฉิ่ม บ่ค่อยมีน้ำดอก เพราะว่าสาวเฉิ่มบ่ค่อยใส่น้ำตาล เวลาบางทีเพิ่นเฮ็ดน้ำปลาแดกเพิ่นก็ปรุงบ่คือกันเนาะ บางทีก็อาจจะปลาแดกจางจั่งซี้ เฮาก็ใส่น้ำได้หลาย บ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้ ตำออกมาก็แซ่บ แต่ว่าเฮาก็ตักปริมาณหลายขึ้น แต่ของเฮามันเป็นปลาแดกตำบักหุ่ง ปลาแดกแกง ปลาแดกยำได้หมด มันก็เข้มข้นแน่ บ่ต้องใส่หลาย บ่มีน้ำก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้แซ่บ
แซ่บไปเถอะ
ที่สุดคือที่สุด แซ่บของเฮาได้ไปตำให้ผู้อื่นกินบ่กล้าเด้บัดนี้ เพิ่นเวลาไปงานนั่นงานนี่เพิ่นจะ สาวเฉิ่มจะตำบักหุ่งแน่ใส่บ่กล้า เพราะว่ากินรสเจ้าของ บักหุ่งหน่วยหนึ่งแล้วยำหมดพุ่นบัดเนี่ย
บ่
ก็ได้หลายแฮะซั่นดอก ในเวลาเราย้ำอย่างก็ ย้ำมาหุ้งจนสิ้นละ
มาครับพี่น้อง
เต็มโคก
ไป
มาเด้อบัดนี้ค่ะแต่งผ้าขาวเรียบร้อยละ มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง ต้มน้ำหมอกน้ำใหม่ผักบุ้งนะที่เขาเก็บมาจากไร่จากนาแล้วค่ะ ย้ำไปเก็บเห็ดเก่ามานำ
นี่ครับ
หรือว่าอยู่หลังบ้านอยู่สวนเขานี่กะไม่ได้อึดคือกันเด้ ยำหยาบเหนียวเหนียวแน่ยำนี่ ผักบุ้ง คุยเลย ครับ กินได้ทั้งตัว กินบ่อยู่น้ำงาน
เมื่อกี้ไม่ได้ปันนี้นะ
งานบุญงานยัง มันนี่ใส่ต่ำหุ้งเลย งามงาม เฮ้ยอยู่หูปากแล้วมันบ้าง มีความมันเลย
มันดีนะ
คือจะสมมา เขาไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารไรนะพี่น้อง ให้กินหัวอาหารแน่บวกกับหำบวกกับผักผลไม้ เวลาเราบังโม้ไปขาย เราเริ่มจะขอตลอดขอไม่เน่าเพิ่น ยิง FC ผู้ที่เพิ่นขายอยู่บ้านเส้นอาจตลอดเนี่ยเห็นปะ ร้านขายบักแตงโมน่ะพี่น้องนั่นแหละ
เป็นยังไงคนหนึ่งเชิญท่านเอง
ข้าวโพดนอกข้าวโพดน้อยเนี่ยเอาลงไปเลย แต่ว่าสิเบ้าจะเสียอาหารประมาณ สางมันน้อยหน่อยเนาะยันน้ำเสีย ตั้งแต่ฝุ่นมาก็ไม่ได้มาปล่อยอีกเทื่อนี้เนาะ
บ่
เพิ่งออกลูกเอา ควบคุมการผลิตลูกได้นิดนึงอยู่หลักสุดๆมาก
อันไหน
เพราะว่าสะเสริมเลี้ยงปลาตองกับปลาบู โตกินกัน ปลาบูน่ะนอกจากว่า ผู้ลางคนมันก็บ่กิน เป็นหยังก็เลี้ยงปลาบูมันบ้าง เวลาเราเสริมไปสู่ป่าน่ะปลาบูน้อยหลายหลาย เฮ็ดปลาแดกก็บ่ได้เห็นบ้างเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดไปกินทั้งแต่ มันก็เป็นๆอยู่ ก็เลยลองเบิ่ง คันสูบเทื่อหน้าคันได้ผลดีก็จะเลี้ยง ว่าจะเลี้ยงขายน้ำบ้านเขาเด้ คนซื้อกินเดียว ถ้าได้ตัวใหญ่นะ
ลองมึง
ตัวละ6-7 กินเนี่ยลูก โลละ100ได้เลยนี่ มื้อนี้แบบ แกงแบบต้มยำเลยนะค่ะ แซ่บหอม เผ็ดอีกละ ต้มแหนงมาใหม่เขา นี่คงก็เริ่ม จะเหมือน แต่ว่าปลาบู่ เขาไม่ได้เห็นมันง่ายๆดอก
ใครเก็บยังไม่เห็น
มุดเก่ง
พนักงานแผงยังไม่เห็นเลย
น้ำแข็งก็ไม่
ให้ไปจับเอาอยู่กว้างเลย
ฮะ แล้วมา
หืม
ยามเขาได้ปลาเข็งแล้วเรามาใส่เบ็ดลองเบิ่งเนาะ
เอาเบบู
ปลาบูมันกินดี รู้สึกปลาดุกยักษ์ครับบ่
รู้จักไหม เบ็ดขาดเมื่อไหร่
ปลาดุกยักษ์มีประมาณ6ตัวนี่แหละพี่น้อง จะมาจะใส่ ตอนเขาตุ่มเขาก็ว่าเขาเก็บเหมือนหลัก เอามาปล่อยไปคืนจากตัวบัง
สอง
สองเนาะ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่นับได้นะหลาย6 7นะ กรอบ ต้องน้ำเอก แต่น้ำไปมือเดียว ออกห่างละ ห้าก็กินได้เพราะว่าห้าสะอาดอยู่ วันนี้ก้นแปลงมาเพิ่มอีกสอง
อืมว้าวไม่หรอก
สองนั้น
อ๋อ
แซ่บทั้งทอดทั้งต้ม
เนี่ยเป็นเรื่องพิงๆนี่นะปลาเขาดีนะแสดงมันดี เรื่องพิงๆเนี่ย
มันยุ่นเนี่ยยุ่นหนาถ้วยก็ขึ้นมันเยอะ เขาเนื้อไม่ได้รอยหย่อนน้ำมัน
อืม แกงตายเลยน้ำมัน
เบิ้งพิษนี่แหละ
อืม
ไอ้ต่อปีนั่น ปตาเราเองกับเขาจะเสาไรเราเห็นสันไลเป็นอันน้ำมันพืชนะพี่น้อง เอาสิไปเฮ็ดแก้วบักเล่น ให้หมู่ไอ้จำแต่เช้าๆซะเด้ ผัดเอามันใส่น้ำมันพืชลงไป
หิวบ้าน
ผัดอะไรเราก็ว่าแล้วเห็นว่าเป็นฟองเป็นฟอง เอามือตัวสีมปุ่นนะคำหนึ่ง มันก็หัวกวนกันยังไง
ป่นมันจะแซ่บดีเนาะ มันบ่มันหลาย
เฮ็ดอย่างละสี่ตัว ต้มสี่ตัว แกงสี่ตัว
จะต้มแกงเหมือนกันวะ
โอ้ ทอด
ทอดสี่ตัว
ผมแซ่บมือ นอกกับปุ้นเนี่ย
แกงปลามะขาม ตำบักหุ่ง
ปลาเนี้ยกินหลายแล้วก็เลยแบบ ใบเนื้อหัวดำลวก แต่ว่าก็อยากข้าวปุ้น
เนี่ยหมูคุยครับ เอาอยู่ปะ
ของมึงน้ำกับตำบักหุ่งแซ่บ
คนยืดออก ยืดออก เฮาเอามาสั่นตรงนี้เนาะ
น้ำไม้ก็จะได้ตัดอีกแล้ว
หนาวแล้วครับ
นอนบอกง่ายๆ แช่น้ำไว้สองมื้อ ออกฮาก
ให้มันกินน้ำดีเด้ มันกินน้ำมันทางขึ้นน้ำขึ้นแล้วน้ำไม้ นี่ได้กองน้ำไว้กิน กรอบ
นี่จาก 10 ก่อนนี่บ่ได้ไปหาหน่อไม้ดอกซื่อๆ ยันได้เฮ็ด
นี่ก็ไปก็หนึ่งละสองสาม สามก่อนแล้วก็ให้ไม่เป็นหก
เสียดายบ่รักกันเลยเนาะพี่น้องงามงามที่สาวเฉิ่มปลูกผมเป็นว่าบ่งาม กำลังติดกอดติดหมดงามละ ออกงอลูกกอดละ นอนแนวไปนั่นนะครับ แทนนอนแทนแนวละเรียบร้อย หัวดึงเมื่อ เวลามันกินแล้วมันดึง เพิ่นคายไปได้มันก็ฮีดฮีดฮีดทอดฮะ อันนี้ก็ หากถอนหมด
พี่ได้ไหม
มันเนี่ย แนวพ่อแล้วอันซื้องัวไหมแล้วก็เฮ้อตั้งงัวเนาะ เขาไม่ได้สนใจต้นไม้เฮา ว้าวจะได้มั่ว หลาย ทำไมก็รอก็เดือด
บ่ฮอดครึ่งหน่วยนี่
เขายังมา ก็กาว่ามันหลายเขาก็ฟานลงไปน้ำ แล้วเห็นว่าเป็น แล้วปอบงูแล้วจะปอบเหมือนมันละ น้ำมะพร้าวแซ่บ
เอามะพร้าวมัน ว่าอย่างนั้น โอ้ยอิ่มครับพี่น้อง
อิ่มคักแล้วเป็นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละมื้อนี้ได้ปลามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆใส่ตำบักหุ่งเข้ากันคักอยู่ค่ะ อะไรก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สมัครพี่น้องเด้อค่ะ